สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันจันทร์เริ่มสัปดาห์ใหม่นะครับ เป็นวันที่สัญญากันไว้ว่าตลอดเดือนกันยายนทุกวันจันทร์เราจะมาพบกับผู้จัดการใหญ่บริษัทเครดิตแห่งชาติข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับคุณสุรพลโอภาสเสถียรเพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะครับให้เข้าใจว่าที่ท่านเข้าใจคำว่า blacklist หรือว่า ติดแบ็คลิสต์นี่นะครับว่าจะคืออะไรเครดิตบูโรคืออะไรต้องสร้างความเข้าใจนะครับเพราะว่าการเป็นหนี้นั้นมีแต่ความทุกข์มีแต่ความที่จะนำความไม่สบายใจมาสู่ชีวิตทั้งตัวเองและครอบครัวและก็คนรอบข้างด้วยนะครับท่านจะเป็นอิสระในการที่จะจากการเป็นหนี้ได้อย่างไรครับวันนี้คุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจะมาตอบคำถามท่านทุกคำถามที่ท่านข้องใจอยู่นะครับสวัสดีครับคุณสุรพลครับ
สวัสดีครับคุณจูนครับ
ครับเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์เรามาพบกันเพื่อแล้วก็ได้พบกับประชาชนด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรามีเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หกนะครับศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หกถามได้โดยตรงนะครับคนที่ทำให้ท่านไปกู้เงินไม่ได้คนที่บอกว่าท่านติดแบ็คลิสต์นั่งอยู่ข้างๆผมนะกลับถามท่านได้ทุกคำถามนะครับวันนี้ท่านยินดีที่จะมาตอบให้ท่านทั้งหมดเลยครับปรึกษาปัญหาติดเครดิตบูโรนะครับ ครับสวัสดีครับ เริ่มต้นสัปดาห์ที่สามแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็มีประชาชนนะครับ
ครับ
อาจจะโทรไม่ทันอาจจะยังไงเนี่ยนะครับก็
ครับ
โทรเข้าไปหาเราที่ call center เรา
ครับ
นะครับ
อืม
ศูนย์ สอง หก สี่ สาม หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์เนี่ย
ครับ
ก็สอบถามข้อมูลเยอะนะครับ
ครับแต่ว่าคนก็ยังไม่เข้าใจอีกแหละว่าไอ้เครดิตบูโรมันคืออะไรเนี่ยนะยังข้องใจกันอยู่เยอะเลย
มี อ่ะ ตรงตรงนี้ครับ ก็สิ่งที่เขาข้องใจณเวลานี้เนี่ยก็จะมีอยู่คำถามหนึ่ง
ครับ
ไอ้คำว่าติดแบ็คลิสต์
ติดบูเอ่อติด
ติดบูโรติดเครดิตบูโร
บูโรใช่ ครับ
คืออะไร
ก็คือกู้ไม่ได้
อ่ะ
นะ
ผลของมันเนี่ยก็คือว่าถูกปฏิเสธสินเชื่อนะครับ
บัตรเครดิตก็ทำไม่ได้
อ่ะ
กู้เงินก็ไม่ได้
อ่ะทีนี้
ทำอะไรก็ไม่ได้
คำถามก็คือว่าเราควรจะรู้ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้คำว่านี้ไอ้คำคำนี้นะครับมันคืออะไร
ครับครับอืม
จะเรียนว่าคำคำนี้ความหมายมันคืออย่างนี้ครับ
อืม
เมื่อเรามีสินเชื่อ
ครับ
นะครับไปกู้เงินเขากับสถาบันเงินกับแบงก์อะไรเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วต่อมาเนี่ยเราไปจ่ายหนี้ไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้
อืม
เช่นวันที่สามสิบจะต้องไปจ่ายหมื่นหนึ่งทุกเดือน
ครับ
มีบางเดือน หมุนไม่ทัน
อืม
มีบางเดือนเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
ที่จำเป็น
มีบางอย่ามีบางเดือนหลงละเลงใช้จ่ายมากไป
ลูกเปิดเทอมอย่างนี้
อย่างนี้เป็นต้นหรือจัดการไม่เรียบร้อยนะครับ
นะ
ทำให้เดือนบางเดือนเนี่ย
อืม
ไปชำระไม่ทัน
ครับ
สิ่งที่เกิดเราเรียกว่าค้างชำระ
อ๋อครับ
ก็คือไม่เป็นไปตามสัญญา
แต่ผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเล่าต่อ
ใช่
มีสายเข้ามา
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมศรีใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมผู้จัดการสุรพลผู้จัดการใหญ่นั่งอยู่นี่แล้วครับจะถามอะไรครับ
เชิญครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะผู้จัดการคะ
ครับ จะถาม
ปัญหาคือคือตอนนี้ไม่มีปัญหาค่ะมีแต่คำถามนิดหน่อยค่ะฝาก
ว่า
ครับ
เพื่อนๆเขาฝากถามมาด้วยค่ะ
ว่า
อ่า
คืออ่าปัญหาคือเราอะ ชำระเครดิตของบูโรหมดแล้วค่ะพี่แต่ไม่ทราบระยะเวลาที่ที่ ที่เขาจะลบชื่อเราออกจากเครดิตอะค่ะใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะ
โอเค โอเค
โอ้ครับ
อ่าอันที่หนึ่งนะครับ ที่ที่คุณสมศรีพูดถึงว่าชำระที่เครดิตบูโรไม่ใช่นะครับคุณสมศรีชำระเงินกู้กับเจ้าหนี้ นะครับ
ค่ะ
เอางี้ก่อนนะครับคุณสมศรีไปชำระเงินกู้กับเจ้าหนี้เจ้าหนี้รายนั้นก็ส่งข้อมูลเข้ามาที่เครดิตบูโร
แบงค์ อาจจะเป็น
ค่ะ
นะครับ เจ้าหนี้เจ้าหนี้รายนั้นหรือธนาคารส่งข้อมูลเข้ามาที่เครดิตบูโรเนี่ยจะส่งเข้ามาเนี่ยนะครับทุกเดือน นะครับข้อมูลเข้ามาปุ๊บ นะครับนับไปอีกสามสิบหกเดือนยกตัวอย่างข้อมูลเข้ามาเดือนสิงหาคมปีสองห้าห้าห้า ข้อมูลบรรทัดนี้นะครับก็จะออกไปจากระบบคือลบทิ้งออกไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิงหาคม
สอง
สองห้าห้าแปด
อืม
ค่ะ
สามปีใช่ไหมประมาณสามปี
นะครับประมาณสามปีครับเพราะว่าเขา
นะคุณสมศรีนี่เป็นหนี้
ระยะเวลาภายในสามปีอะค่ะ
ครับเป็นหนี้อะไรฮะคุณสมศรีนี่เป็นหนี้อะไรบัตรเครดิตหรือกู้เงินหรืออะไรฮะ
ใช่ครับ
เออเป็นเป็นเป็นเครดิตของเออขอขอเอ่ยชื่อของสถาบันการเงินค่ะอีออนนะคะพี่
อ๋ออีออน
อ๋อ ก็อย่างนี้ครับคุณสมศรีไปตกลงกับอีออนว่าจะจ่ายเงินกับคืนกับเขายังไงใช่ไหมครับเงินกู้ถึงเวลาคุณสมศรีก็ไปจ่ายเงินพอไปจ่ายเงินปุ๊บในเดือนนั้นอีออนก็จะส่งข้อมูลมาให้ที่เครดิตบูโร
ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับถ้าคุณสมศรีจ่ายตรงไม่มีปัญหาเขาก็จะบอกว่าไม่ค้างชำระบัญชีปกติ เดือนไหนถ้าคุณสมศรีเกิดมีปัญหาแล้วชำระไม่ตรง
ครับ
หรือก็จะบอกว่าค้างชำระเข้ามา
อืม
ข้อมูลเข้ามาเดือนไหนบวกไปอีกสามสิบหกเดือน นะครับข้อมูลเดือนนั้นก็จะออกจากระบบไป
ลบ ออกจากระบบไปฮะ
ข้อมูลมันจะมีทั้งเข้าใหม่แล้วก็ออกไปครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ฮะคุณสมศรีฮะติด
ถ้าอย่างอย่างสมมุติว่าเมื่อเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะพี่เราทำได้ทำการปิดบัญชีไปหมดแล้วค่ะทุกตัวเลยอะค่ะพี่
โอเค ถ้าเดือนมิถุนายนปิดบัญชีไปแล้วใช่ไหมครับก็หมายความว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยยอดหนี้จะเป็นศูนย์
อืม
บัญชีนั้นจะขึ้นว่าปิดบัญชี เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาสิงหาจึงไม่มีข้อมูลใหม่เข้ามา ข้อมูลมันจะหยุดอยู่กับที่
ครับ
นะครับแล้วจากนั้นข้อมูลจะค่อยๆหายไปทีละบรรทัดบรรทัด
เท่าที่เท่าที่จำนวนที่ติด
ใช่
ถูกไหม
ข้อมูลจะออกไปจากบัญชีคุณสมศรี นะครับเดือนสุดท้ายนะครับข้อมูลจะออกไปบรรทัดสุดท้ายนะครับ
ฮะ
ก็คือมิถุนาปีห้าแปด
อ๋อก็ยังสามปีเหมือนเดิม
ใช่ฮะข้อมูลมันหยุดอยู่กับที่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เก็บไว้
อ๋อ ฮะ ศูนย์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 มาตลอดอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืมครับไอ้คุณสมศรีฮะติดแบบนี้เนี่ยมีผลอะไรกับชีวิตไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ก็คือ
ตอนติดบูโรฮะ
ประมาณว่าเราเรา จะพากันไปขอสินเชื่อที่สภาสถาบันการเงินอื่นนะคะเขาก็ปฏิเสธหมดแล้วค่ะพี่
ครับ
โอเค
อ๋อครับ
เหตุผลมันอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อสถาบันการเงินเขาดูในส่วนที่ที่คุณสมศรีดูเรื่องรายได้อาชีพอะไรต่างๆแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาดูประวัติ ถ้าคุณสมศรีมีประวัติว่าเป็นคนเคยค้าง ในอดีต
ครับ
แล้วปัจจุบันเนี้ยมาชำระครบถ้วน
ครับ
นะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า คุณสมศรีชำระครบถ้วนแล้วนะครับ ยาวนานมาแค่ไหนจากวันที่ผิดนัด เมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้
อืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
เขาเรียกว่าระยะดูใจมันจะมีระยะเวลาช่วงระยะเวลาดูใจกัน
ครับ
อ๋อ
เพราะคนใหม่เขาก็กลัวว่าประเดี๋ยวจะมาเกิดกับเขาอีก ถูกไหมครับระยะเวลาดูใจสมมุตินะครับสมมุติอย่างสุรพลแล้วกันผมไปค้างเขาเดือนสิงหา
ของเขามิถุนามิถุนา
ปีนี้ อามิถุนาอามิถุนาปีห้าห้าใช่ไหมครับมิถุนาปุ๊บกรกฎาผมจ่าย
ฮะมิถุนา ฮะ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผมเป็นคนเคยค้างเดือนมิถุนา
ครับ
ห้าห้า สถาบันการเงินเขาอาจจะมีบอกว่าผมขอดูใจคุณสิบสองเดือน
อืม
ก็คือว่านับแต่มิถุนากรกฎาสิงหาไล่ไปสิบสองเดือนเนี่ย
อืม
ต้องไม่ค้างนะ
อืม
อ่า
แต่แต่ว่าเดือนสิงหาเขาเอ้ยเดือนมิถุนายนนี่เขาจ่ายหมดเลยแล้วปิดบัญชีศูนย์นี่ก็ยังก็ยังคิดว่าก็ยัง
ก็เดือนเดือน ก็เดือนมิถุนามันบอก
ก็ยังได้ชื่อว่าติดบูโรอยู่ใช่ไหม
มันเหมือนเราไปสอบเหมือนเราไปมีสมุดพกเราสอบได้คะแนนไม่ดีมันก็เป็นคะแนนตามข้อเท็จจริง
ครับ
เก็บประวัตินะครับประวัติเนี่ยมีทั้งดีกับประวัติที่อาจจะมีปัญหา
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันที่มีประวัติมีปัญหานับจากวันที่มีประวัติมีปัญหาลากขึ้นมาจนถึงเดี๋ยวนี้ มันห่างกันยาวนานแค่ไหน
ทีนี้เกิดสมมติว่ามิถุนายนนี่คุณสมศรี
มันเป็นระยะเวลาที่เราเราค้างชำระเขามาใช่ไหมคะพี่
ต้องดูสองเรื่องนะครับหนึ่ง ตอนที่ค้างนี่ค้างเดือนเดียวหรือค้างมาโดยตลอด
ค้างกี่เดือน ค้างกี่เดือนฮะ ที่ค้างเขาเนี่ยที่ติด
ก็ก็ช่วงจังหวะช่วงนั้นมันเป็น ระยะแบบตกงานด้วยกันนะคะพี่
โอเค
กี่เดือนฮะประมาณ
โอ้หลายเป็นปีอะค่ะ
อ่าถ้างั้นแสดงว่าค้างตั้งแต่มิถุนาปีห้าสี่
โอ้เป็นปี ปีที่แล้ว อืม
ลากยาวทุกๆเดือนก็จะมีข้อมูลมาอีกสิบสองบรรทัดว่าค้างมาจนถึงมิถุนาปีห้าห้า
ศูนย์ปิดบัญชี
อ่าหลังจากนั้นพอกรกฎาใช่ไหมครับ
ได้งานฮะ
ก็ไปจ่ายตังค์ยอดหนี้เป็นศูนย์ประวัติของคุณสมศรีณปัจจุบัน
ศูนย์
ก็จะเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ต่อด้วยค้างชำระค้างชำระสิบสองบรรทัด
ครับ อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนไปเห็นเขาก็จะมีรู้สึกว่าเอ๊ะเหตุผลที่คุณสมศรีไปค้างคืออะไร เพราะการค้างเนี่ยค้างต่อเนื่องมาเป็นปี
ครับ
แล้วก็มาจ่ายพอมาจ่ายปุ๊บ จะไปเอาสินเชื่อใหม่ปั๊บเนี่ยคนที่จะให้ใหม่เขาก็ลังเล เพราะเขามีเกณฑ์อยู่มันเหมือนกับเพื่อนคุณสมศรีครับ ค้างคุณสมศรีมาปีหนึ่งแล้วอยู่ดีวันหนึ่งก็เอาเงินมาจ่ายพอจ่ายปุ๊บอาทิตย์หน้ามาขอกู้ใหม่คุณสมศรีจะให้ไหม
อืม
ใจเขาใจเรา
คือคือเคยเคยเคยอ่านหนังสือ นึกว่าจะเป็นเหมือนต่างประเทศนะคะพี่ถ้าเราเราจ่ายเมื่อไหร่บัญชีเราจะสะอาดเมื่อนั้นนะคะ
ต่างประเทศก็เป็นแบบนี้ครับในอเมริกาเก็บเจ็ดปีครับ
อืม
เจ็ดปีนะครับ
ครับ
อ๋อ
นะครับในต่างประเทศนะครับเก็บสามปีเป็นขั้นต้นขั้นต่ำมาตรฐานโลกคือเก็บสามปีครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับความเข้าใจผิดของเราเองที่เราเอาคิดไปคิดว่าจ่ายแล้วอันเก่าไปทับอันใหม่
อืม
คุณสมศรีคุณสมศรีมีสมุดพกใช่ไหมครับถ้าคุณสมศรี เรียนตอนเด็กๆคุณสมศรีสอบได้คะแนนดีคะแนนไม่ดีเนี่ยคุณสมศรีไปลบได้ไหม
ค่ะ
นั่นแหละครับแบบเดียวกันครับ
ครับ
อืม
ก็ยังอยู่ในภาวะสามปีเหมือนกัน
ก็คือต้องคุยกับแบงค์ใหม่ครับว่าเขาจะดูลึกลงไปเนี่ย
ใช่ไหมครับ อืม
กี่เดือน นับจากวันที่เราเคยค้าง
ค่ะ
ถามเขาได้นะครับต้องถาม
อ๋อ
ครับ
เขาเขาเคยเคยไปติดต่อที่อีออนนะคะพี่เขาบอกว่า
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกัน นับจากนี้อีกประมาณหกเดือนนะคะให้ไม่ให้เข้ามาติดต่อใหม่อะค่ะพี่
อ่าถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเขาคือระยะเวลาดูใจหกเดือนในระหว่างหกเดือนนี้นะครับคุณสมศรีก็ต้องไม่ค้างกับใครเลยนะ อ่าลักษณะเนี้ยมันเหมือนเราเสริมฐานบุญนะนึกภาพออกไหมครับ
อ๋อ
<laughs> การบุญเลย
อ่าคล้ายๆอย่างเงี้ยครับผมผมใช้ภาษาชาวบ้านแล้วกัน
อย่างสมมุติว่า ที่บริษัทนะคะพี่เงินไอ้เงินก้อนก้อนที่เอามาปิดบูโรเนี่ยค่ะมันเป็นเงินกู้ของธนาคารออมสินนะคะ
ฮะ
ก็นี่ไงครับ
ที่บริษัทเขาเปิดให้กู้มาเขาก็เลยเอามาโปะหนี้ตรงนี้อะค่ะพี่แล้วมันมันเกี่ยวกันด้วยไหมคะ
ก็ก็นี่ไงครับ นะ คุณสมศรีครับคุณสมศรีลองนึกภาพนะครับเราเป็นหนี้ สิบบาท นะครับเราไม่ได้ใช้มาสิบสองเดือน แล้วเราไปกู้มาอีกที่หนึ่งสิบบาท
อืม
แล้วมาจ่าย ไอ้สิบบาทใหม่มันก็โผล่เข้าไปในบัญชีใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ไอ้สิบบาทเก่ามันเป็นศูนย์
อืมแต่มีหนี้ใหม่อีกอันหนึ่ง
ไอ้สิบบาทเก่ามันก็ ก็มีหนี้ใหม่อันมา
อืมครับ
เวลาคนมาวิเคราะห์เขาก็ถามว่าหนี้ใหม่ที่มาเนี่ย
อืม
เขาก็อยากเห็นคุณสมศรีว่าคุณสมศรีจ่ายหนี้ใหม่คือธนาคารออมสินเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยอีกหกเดือนต่อต่อมาเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างไร
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็คือการดูเขาเรียกดูดูนิสัยใจคอกัน
อ๋อค่ะ
โอเค แต่อันเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเขาดูรายได้อาชีพการทำงานของเราเป็นอันดับแรกก่อนครับ
ค่ะค่ะ
อืมตอนนี้มีงานทำแล้วใช่ไหมฮะ
พอดีเพื่อนเขาฝากถามมาจะได้อธิบายให้ฟังถูกค่ะ
ได้ครับถ้าไม่เข้าใจก็ถามที่ call center เราได้ครับ
อืม
อ๋อค่ะ
เป็น call center อะไร
ไปเข้าไป search ในในอินเทอร์เน็ตนะคะพี่โอเขามีอ่าทางกรรมการจะมีสำหรับลูกค้าที่ติดบูโรอะค่ะ จะล้างบัญชีให้ได้แล้วประมาณนี้ค่ะพี่
เอ่อไม่มีการล้างบัญชีได้ครับ
อืม
อ่า
นะครับอันนั้นหลอกลวงครับเรื่องล้างบัญชีครับครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับคุณสมศรีครับ
ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับก็มีผลพอสมควรนะถ้าติดแบ็คลิสต์เนี่ย
เนี่ยอย่างนี้ครับคุณวิทูล
ครับ
พอเราเคยค้าง แล้วเรามาจ่ายเรียบร้อย
ครับ
ยอดนี่เป็นศูนย์ใช่ไหมเป็นปกติเขาก็อยากเห็นว่าเราจะเป็นปกติไป
ฮะ ไปกี่วัน
อีกกี่เดือน
กี่เดือน
อย่างอย่างรายเนี้ยอย่างรายคุณสมศรีเนี่ย
หกเดือน
หกเดือนก็คือระยะรูใจเนี่ยหกเดือน
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีดูนานไหม
ครับ
อาจจะต้องดูนานขึ้น
ครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ากู้เงินจากอีกที่หนึ่งไปใช้อีกที่หนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่วิธีที่ดีนะ กับการแก้ไขปัญหาหนี้
ถูก ถูกเพราะว่าการกู้ที่หนึ่งมาจ่ายที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่าเรายังมีรายได้ไม่เพียงพอ
อืมครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นหนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่อยู่ดีใช่ไหม
ครับการแก้ไขเป็นหนี้ต้องใช้เงินออมหรือเงินที่เหลือเหลือจ่าย
ครับ
มามาเคลียร์ครับ
ครับปกติแล้วถ้าเราถูกบอกว่าติดบูโรนี่เราก็แทบจะแย่เลยนะในความรู้สึกของคนเนี่ย ตอนเนี้ยคำว่าติดบูโรติดบูโรเนี่ย
เออ คำถามแรกก่อนคุณวิทูล คำถามแรกไอ้คำว่าติดบูโรเมื่อเข้าใจว่ามันคือการค้างชำระ
ครับ
คำถามต่อคือ อะไรเป็นเหตุให้เราค้างชำระ
อืมครับ
และใครเป็นคนทำให้เกิดการค้างชำระ ตัวเราหรือเปล่า
ตัวเราเองก็ตกงานนี่ฮะ
อ่านี่พอเราตกงานปุ๊บเนี่ย
อืม
รายได้รายจ่ายเรามันจะไม่เหมือนเดิม
ใช่
เพราะฉะนั้น ในระหว่างนั้นเราควรจะเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้เขา
อ๋อครับ
ถูกไหมที่จะเคยจ่ายเนี่ยก็ไปยืดกันซะครับ
มีสายเข้ามาคุณ วิชุตาใช่ไหม ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหม สวัสดีครับ คุณวิชุตาใช่ไหม ฮัลโหล สายหลุดไปหรือเปล่าเนี่ย
สายหลุดไป
ครับ
ความความผมเข้าใจความรู้สึกผู้คนนะครับเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรวันนี้เราก็แถลงเราก็บอกให้ขายข้องใจมันคือประวัติการค้างชำระ
อืม
วิธีแก้คืออะต้อง เปลี่ยนจากค้างชำระมาเป็นปกติก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับจะคุยยังไงก็ไปว่ากัน
อืม
แล้วสะสมประวัติที่ดีเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ครับ
ครับแต่มันมีวิธีแก้ไขได้ใช่ไหมฮะ
มันมีวิธีแก้ไขได้
ครับแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าไปลบมันไม่มี
มันไปลบไม่ได้เพราะมันเป็นประวัติ
ลบประวัติไม่อืม
ประวัติเราเราลบได้ไหม
ครับแต่เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อใช่ไหมบางคนเขาอาจจะคิดเงินได้
มีคนมีคนไปหลอกลวงว่า
ครับ
จ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้แล้วไปลบประวัติได้
อืม
ไม่ได้ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่มีปัญหาเรื่องหนี้ติดเครดิตบูโรนะครับตอนนี้ผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรมานั่งอยู่ที่นี่แล้วนะครับคุณสุรพลโอภาสเสถียรอยากถามอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้สายหลุดไปแล้วทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราติดเครดิตบูโรเนี่ยทุกคนตอนนี้เนี่ยมันทำให้ไม่สามารถไป ไป ทำบัตรเครดิตก็ไม่ได้ไปแบงก์ก็ไม่ได้เนี่ยมัน
ก็คำถามก็ง่ายๆคุณตูน
แล้วมันจะทำบีบให้เราไปนู่นไหมไป กู้เงินนอกระบบไหมล่ะ
มันต้องกลับมาถามก่อนครับว่าไอ้จะกู้ไปเนี่ยจะกู้ไปทำอะไร
ครับ
นะครับต้องถามก่อนจะกู้เนี่ยจะไปทำอะไร
อืม
นะครับเราได้เงินมาเนี่ยเงินมีเจ้าของเงินมีดอกเบี้ย
ครับ ครับ
นะครับ ต้องตั้งคำถามก่อนอันดับแรกคือไม่กู้ได้ไหม
ไม่กู้ได้ไหม
อ่าทำไมเราต้องกู้
ครับ
เราบริโภคเกินไปไหม
อืม
นะครับ
ครับแต่ว่าท่านพูดอย่างนี้เหมือนกับว่าโอ้จะคนกู้จะน้อยลงแต่ว่าเท่าที่เราดูตัวเลขคนกู้ตอนนี้เป็นล้านคนเลยไม่ใช่
ที่ ก็ที่เราเป็นห่วงนะเวลานี้คือคนพยายามอยากจะได้เงินกู้ มาเพื่อเอาไปใช้จ่าย
นะมากกว่า
กินใช้มันก็หมดไป
อืม
นะครับไม่ไม่นี่ไม่ไม่นับเป็นเรื่องไปค้าขายนะครับ
ครับ
ค้าขายก็อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือโชคร้ายก็อาจจะ
อืม
ประสบความล้มเหลว
ก็ยังเอาไปสร้างผลผลิต
มันก็จะไปสร้าง
ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีเท่าไหร่ตอนนี้คนไทยทำไมถึงจะเป็นหนี้นัก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ